เดี๋ยวไว้ตรงนั้นได้ท่าน
โอเค
ครับ
อนุบาลพี่โลกเหรอ อนุบาลอะไรอ่ะลูก อันนี้ของใครจ๊ะ
เอิญค่ะ
ฮะ
ของอินค่ะ
ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไรครับ
ไอ
ฮะ
ชื่อโต่งค่ะ
อะไรนะ
ชื่อโต่ง
ไม่เป็นไรมันเราขวด
โต้งชื่อโต้ง อันนี้ชื่ออะไร
อินค่ะ
อิน แล้วอันนี้จ๊ะ
เอิญค่ะ
เอิญ อินก็เอิญ
เดี๋ยวไปเบียดกัน เออเอามาเข้ามาเข้า
ไม่ไม่เท่ากันนะ พ่อเราครับ
ปสี่ครับ
ตั้งนะ
ปสี่ อ่าดีใจไหมคุณลุงผบมาวันนี้ดีใจไหมคะลูก
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ทีนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันก่อน
เรียนหนังสือโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายเออนะ
อยากเป็นอะไรครับ เป็นทหารจริงป่ะ ทหารที่ไหน ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ
โคตรอร่อยนะ
อยากเป็นอะไร
ทหารบก
เป็นทหารบก เนี่ยทหารบกแบบนี้นะ เหรออ่ะแล้วน้องอินอยากเป็นอะไรครับ เราต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะ รู้ไหม
ขอบคุณครับเลย
ต้องตั้งใจเรียนนะครับ แล้ว
ขอบคุณครับด้วยต้องขอบคุณครับด้วยครับ
จะได้สอบเป็นทหารได้ตามที่บอกแล้วก็มอบจักรยานให้
หันหน้าไปทางโน้น เบรกด้วยเด้อ เราก็ขี่กลับมา
ขอบคุณขอขอบคุณ ที่คุณลุงแอป เอาของมาให้ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
สัญญาแล้วกลับคำไม่ได้นะ
ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น จากพี่ๆที่ก็มีน้ำใจ วันหนึ่งเราโตขึ้นเราสามารถช่วยคนอื่นได้ เราต้องไปช่วยคนอื่นมาฝากคุณครูช่วยไปถ่ายทอดให้เด็กๆ
อ๋อได้
เด็กรุ่นใหม่ๆ ถือว่าเป็นอนาอนาคตของชาติน่ะ จะดีไม่ดีอยู่ที่คนรุ่นพวกนี้นะครับ
อ๋อ
เราก็มีแต่ว่า ไปเรื่อยๆแหละไปหมดไปเรื่อยๆแหละใช่ไหม
สามสามต่อ
มันก็ มันก็แค่ประคองไว้ แต่ว่าคนคนที่เขาจะมาขับเคลื่อนเนี่ยก็ต่อต่อต่อไปข้างหน้าเนี่ย คือเขาจะต้องมาบริหารแทนเราทั้งหมด ช่วยฝาก นะครับ โอเคอ่ะไม่ไม่มีอะไรแล้วคงมีแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ